Have a nice day ครับ คลิปนี้ออกมา recap แล้วก็ reaction ตัวอย่าง CutiePie The Series อี พี สี่ มาแล้วนะครับ พวกเรามาเดาพร้อมๆกัน แล้วก็มาคุยกันว่า อี พี ที่สี่อ่ะมันน่าจะไปทิศทางไหน และจะมีอะไรให้พวกเราดูกันบ้างนะครับผม ก่อนที่จะไปดูและ reaction พร้อมๆกันและ recap ไปด้วยกันนะครับ ฝากทุกคนช่วยกด subscribe ช่องด้วยนะครับ ตอนนี้ไข่ สามสิบ กว่า subscribe ก็จะ สองหมื่น sub แล้ว รบกวนทุกคนด้วยนะครับ ใน อี พี ที่สามอ่ะ ถ้าทุกคนจำได้ก็คือ หนูเกื้อเมาแล้วก็จำไม่ได้ช่วยซ้ำว่าฮีเหลียนเป็นคนมาส่งแล้วก็งงๆว่าใช่ไม่ใช่ แต่ฮีเหลียนรู้เรื่องหนูเกื้อเกือบทุกเรื่องเลยว่าหนูเกื้อคือคิรินคืออะไรไปร้องเพลงที่ไหนทำอะไรบ้าง บ้านรักคืออะไรเงี้ยรู้หมดแล้ว ก็น่าติดตามไปเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวเรามาดูประมาณ สี่สิบห้าสิบ วินี้กันแล้วมาคุยกันนะครับว่า อี พี ที่สี่น่าจะเป็นยังไง
เฮียขออนุญาตคุณอาให้พาหนูเกื้อไปอยู่เพนตากอน แล้วคุณอาก็อนุญาตแล้ว
เฮีย
ชีเล
บ้านเฮียเหลียนอะอยู่แค่ทองหล่อห่างกันนิดเดียวเอง
ซีลิน
เกื้อจะย้ายไปอยู่กับเฮียก็ได้ แต่มีข้อแม้เฮียต้องยกเพนทากอนให้เกื้อ แต่เฮียเหลียนน่ะฉลาดจนน่ากลัว กูไม่รู้เลยเนี่ยว่าตอนนี้เฮียรู้อะไรบ้าง เฮียต้องการอะไรจากกูวะ
ไว้ทำความสะอาด
ครับ
ทำให้ดีที่สุด ให้หนูเกื้อไม่อยากออกจากบ้านนี้ไปเลย
อือหือ
กูว่าเฮียต้องมีแผนอะไรมากกว่านั้นแน่ๆ
แต่ตอนเนี้ยกูมั่นใจว่าเขาแค่วัดใจกู
กูต้องรู้ให้ได้ กูไม่ยอมเป็นหนูเกื้อคนดีตลอดไปหรอก
โอ้ยคน
โอเค จบแล้วครับกับตัวอย่างประมาณ สามสิบกว่าวิ สิ่งที่เราเห็นก็คือมันต่อจากตอนจบแหละว่าเฮียเหลียนจะไปรับหนูเกื้อมาอยู่ที่เพนทากอนที่บ้านของเฮียเหลียน แต่พอยต์มันคือหนูเกื้ององแงแล้วก็ไม่อยากไป เพราะก็ยังไม่รู้อ่ะอยู่ว่าตอนนี้หนูเกื้อก็สงสัยแล้วว่าเฮียเหลียนรู้ไม่รู้ว่าหนูเกื้อคือคิรินหรืออะไรประมาณเนี้ยทำให้พอยต์มันคือพูดไงดีอะพอยต์มันคือว่าก็ยังงอนงอนอยู่แหละ มันไม่ได้โกรธนะ ก็งอนอยู่แล้วก็พยายามจะเอาชนะ ว่าแบบเขาไม่ใช่หนูเกื้อแล้วนะ เขาคือเกื้อกิรตินะ อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็น feel feel นี้ แล้วเราทุกครั้งเราชอบแบบพูดไงดีอะเวลาที่หนูเกื้อต่อรองกับเฮียเหลียนน่ะ เราชอบรอยยิ้มของเฮียเหลียนที่ดูแบบเขายอมเขารู้ทันแหละและยอมอยู่ที่ว่าว่าจะเล่นเกมนี้กลับมายังไง นั่นคือสิ่งที่หยกแอบรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้น รวมถึง พอยหนึ่งที่เรารู้สึกน่าสนใจคือการที่บอกว่าต้องยกเพนทากอนให้หนูเกื้อ เชื่อไหมเฮียเหลียนให้อยู่แล้ว มัน มันเหมือนเฮียเหลียนพยายามทำตัวเองให้ดีทุกๆอย่างจากที่ อี พี แรกๆเราดูมาจนถึง อี พี ที่สาม อี พี ที่ผ่าน อี พี ที่แล้วอ่ะ เพื่อจะให้ตัวเองเหมาะสมกับหนูเกื้อ ดังนั้นขอแค่บ้านอ่ะหยกว่าเฮียเหลียนให้มันอาจจะรวมถึงผับของเฮียเหลียนด้วยซะด้วยซ้ำ อืม ส่วนอื่นๆหยกรู้สึกแค่หยกชอบทุกซีนที่ เอ่อ หนูเกื้อกับคนเดียวอยู่ด้วยกัน เป็นเพื่อนที่ดูแบบน่ารักช่วยๆกันคิดทั้งทางที่แบบบางอย่างก็คิดอะไรกันดูตลกตลกแต่ก็ทุกครั้งที่สองคนได้มาด้วยกันมันดู cute แล้วก็น่ารักมากๆนั่นคือสิ่งที่ ทำให้เราอมยิ้มได้ในอีก part หนึ่งมากเป็น part ของ best friend ของเพื่อนที่ดีต่อกัน เหมือนกันเหมือนกับมันจะต่างกับ part ที่เราเห็นเวลาหนูเกื้ออยู่กับเฮียเหลียนอะ มันจะดูน่ารักอีก feel หนึ่ง โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนเห็นว่าไงหรือคิดว่า อี พี ที่สี่จะเป็นยังไง เราคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ และคืนนี้เรามาดู Cutie Pie The Series ทาง Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ใช่ไหมใช่ช่องช่อง ยี่สิบสาม ตอน สี่ทุ่มนะครับ แล้วเขาก็rerun ทาง Official ของ YouTube ของเขาตอน ห้าทุ่ม ครึ่งมั้งหยกจำเวลาที่ชัวร์ๆไม่ได้ เพราะหยกอาจจะไม่มีเวลาดูตอนนั้นนะครับ ส่วน reaction หยกถ่ายหยกน่าจะถ่ายในคืนวัน เสาร์หรือสายๆหรือคืนวันอาทิตย์แหละครับ แล้วก็จะรอให้ทุกคนดูกันในวัน อังคารเหมือนเดิมนะครับ ยังไงช่วงนี้ทุกคน take care ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับจำนวนคนติดโควิด ขึ้นมา สองหมื่น สองหมื่น กว่าทุกวันเลย ก็อยากให้ทุกคน take care ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับ ใส่แมสสองชั้นนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเองเพื่อตัวเราเองและคนที่เรารักรวมถึงช่วงนี้น้ำมันแพง